องค์พญาวัน7ยอดขุนศึก หนุมานยอดขุนศึก 5 เสาร์ 5 อังคาร หลวงพ่อไสว วัดปรีดาราม นครปฐม อุดกริ่ง จานพิเศษ No.7 เนื้อทองคำ เกือบ 2 บาท น้ำหนัก 27.7 กรัม สร้าง 76 องค์ มีซ่อนกลอักขระ นะหน้าทอง นะอยู่ซ้าย โมอยู่ขวา พุทธอยู่กลางหน้าผาก ธาอยู่หลังเศียร ยะอยู่กลางหลัง ผ่านมือได้เป็นองค์ที่ 2 ในรอบ 20 ปี เลขสวยตัวเดียว No.7 เลขสัตตบงกช 75 57 ฤกษ์เสาร์ 5 ใหญ่ หลวงพ่อไสว อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ณ วัดปรีดาราม ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม ถึงวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2540 รวม 32 วัน 5 เสาร์ 5 อังคาร